ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด
ผมติดตามวิวัฒนาการของโครงการ Forestias มาตลอดครับ แล้วก็ได้พูดคุยในหลายๆแง่มุม เพราะว่าต้องการเห็นว่าโครงการที่มีระดับมาตรฐานสากลระดับโลกเนี่ยเบื้องหลังคืออะไรบ้าง คนไทยควรจะภูมิใจครับ เพราะว่าโครงการนี้ต้องการคุณภาพที่สามารถบอกกับชาวโลกได้จริงๆ ว่าที่อยู่อาศัยไม่เพียงแต่เป็นที่พักเฉยๆ แต่ว่ามีสิ่งแวดล้อมที่สร้างความสุข และก็ที่สำคัญคือเป็นการใช้นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้คุณภาพของชีวิตความเป็นอยู่นั้นดีกว่าที่เราเคยเห็นครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของถังน้ำเย็น ถังน้ำเย็นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องอากาศอุณหภูมิ และแน่นอนครับว่าความสุขของเราอยู่ที่ว่าถ้าอุณหภูมิอยู่ในระดับที่สบาย ระดับที่เราพอใจ และก็ทำให้สุขภาพเราดีนั้น ย่อมเป็นสุดจุดที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของการมีชีวิตอย่างมีความสุขและยั่งยืนด้วย เรื่องนี้เรื่องถังน้ำเย็นในตึกครับเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมได้ยินมา แต่ว่าอยากจะรู้ในภาษาชาวบ้านปกติทั่วไปว่ามันคืออะไรบ้าง ผมต้องถามผู้เชี่ยวชาญครับ คุณเกชาธีระกงเบนครับ ท่านเป็นเจ้าของบริษัทผู้ร่วมวิจัย และพัฒนาระบบอาคารตามแนวทางที่เรียกว่า Sustainnovation ของ The Forestias Sustainnovation มาจากสองคำแน่นอนครับ มาจาก sustain มาจาก innovation Sustain Innovation สำหรับผมก็คงจะหมายถึงการที่มีนวัตกรรมเพื่อให้วิถีชีวิตที่อยู่อาศัยอย่างนี้อยู่ยั่งยืน มีความสุข มีสุขภาพที่ดี และก็มั่นใจได้ว่ามันคือมาตรฐานสากลจริงๆ วันนี้ผมชวนคุณเกชามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับคุณเกชาครับ
สวัสดีครับคุณสุริชัยครับ
สวัสดีครับ ครับ ครับ เรื่องนี้ที่ผมเกริ่นมาเนี่ย
ครับ
คือคำว่า energy storage หมายถึงการที่ถ้าแปลตามตัวก็คือว่าเอาพลังงานเนี่ยไปเก็บเอาไว้ เก็บเอาไว้เพื่อสร้างเพื่อทำอะไร ให้เป้าหมายคือต้องเป็นถังน้ำเย็น ต้องให้เป็น chill water storage คือน้ำมันต้องเย็นเพื่อให้เราได้รับอุณหภูมิสม่ำเสมอในระดับที่ทำให้ร่างกายเรามีความสุข ฉะนั้นก่อนอื่นเลยครับคำว่าถังน้ำเย็นคืออะไร energy storage ก่อนครับมันคืออะไรครับ
ครับครับก็จะเป็นความมหัศจรรย์ของโครงการ
ครับ
The Forest อีกด้านหนึ่งในด้านของวิศวกรรม
เอ
แล้ววันนี้ก็มาพูดถึงเรื่องคำว่าถังน้ำเย็นคงคงคนคงจะงงนะคุณสุริชัยครับว่า
ครับ
เอ๊ะมาคุยเรื่องอะไรกันเนี่ยมาคุยเรื่อง
คุยคุยเรื่องอะไรก็ติดแอร์สิถ้าจะเย็นถ้าจะเย็นก็ติดแอร์
ถัง เอ๊ะมันถังน้ำเย็นมันมันมีอะไรมันมีอะไรน่าสนใจหรือยังไงอะไรทำนองนี้
ใช่ ใช่ใช่เขาปกติก็บอกถ้าจะให้มันเย็นเหรออยู่บ้านก็ติดแอร์ก็จบทำไมต้องมีถังน้ำเย็นต้องมี
ใช่ครับ
energy storage มันอะไรกันนักกันหนาแต่ผม
นั่นน่ะสิครับนะฮะคุณ
เนื่องจากผมไปเห็นแล้วไงผมไปคุยกับคุณเกชาแล้วก็ผมก็เห็นว่าเฮ้ยของนี้มันของ จริงแล้วก็มันเป็นนวัตกรรมที่คนไทยควรจะภูมิใจในระดับสากลทีเดียวฉะนั้นจึงชวนคุณโกเมนคุยเรื่องนี้คุณเกชาคุยเรื่องนี้ไงครับ
ครับครับก็เดี๋ยวขอขออนุญาตชี้แจงนะครับก็ค่อยอธิบายไปทีละเรื่องแล้วกันวันวันนั้นก็คุณคุณสุชัยลงไปเดินกับผมก็เลย
ใช่
ที่เราลงไปดูนั้นวันนั้นเราก็
เออ
ตั้งหัวข้อว่าเป็นอุโมงค์มหัศจรรย์
อุโมงค์มหัศจรรย์ใช่
นี่ก็เอ่อตอนนี้ก็มาพูดถึงเรื่องอีกองค์ประกอบหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่รวมๆกันแล้วเนี่ย
อืม อืม
เป็นระบบวิศวกรรมที่จะมีที่จะนำไปสู่เป้าหมายที่จะทำให้โครงการ
อืม
The Forestias เนี่ยมีสภาพแวดล้อมที่เย็นสบายอย่างที่เรา
ครับ
ได้ประชาสัมพันธ์ไปที่คุยกันไปในเมื่อเราคุยกันเรื่องอุโมงค์มหัศจรรย์แล้ววันนี้เรามาคุยเรื่องถังเย็นก็อาจจะเรียกว่าเป็นถังมหัศจรรย์ก็ได้นะครับ
อ่าฮะ ถังมหัศจรรย์เลยเหรอมามหัศจรรย์ยังไง
ขอขอขอพูดให้ฟังว่าเอ๊ะมันมาคุณคุณใช่ว่าอะไรมันจะมันจะอะไรมหัศจรรย์อะไรกันมากมาย
ใช่มันจะอะไรกันนักกันหนามันก็กระถังกับน้ำเย็นเท่านั้นเองมันมีอะไรมากไปกันนะ
ครับ นั่นเลยครับ
อ่า
อ่าผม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 ขอเรียนในข้อข้อว่าว่าไอ้ถังใบนี้มันมหัศจรรย์ตรงไหนบ้าง
อ่าโอเค
ครับ เอาข้อที่หนึ่งนะครับคุณชัยครับ
ครับ อืม
คือคือถ้าพูดถึงในเรื่องของเขาเรียกว่า energy management อะเรื่องของการบริหารจัดการทางด้านในเรื่องของเอ่อพลังงานเนี่ยนะครับ
อืม อืม
คนผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของการบริหารจัดการพลังงานเนี่ย จะรู้จักดีเอ่อที่เรียกว่า energy management จะจะรู้จัก
ครับ
ดีว่าความสำคัญของคำว่าเอ่อ supply กับ demand ครับความเป็นจริงมันก็ไม่มันก็ไม่ได้แตกต่างจาก เอ่อเรื่องเรื่องเรื่องอื่นๆคือ เราเราจะเข้าในเรื่องของโลจิสติกเนี่ย เราจะค่อนข้างจะคุ้นเคยกับคำว่าเอ่อ
อืม
supply กับ demand
อืม
ในเรื่องของพลังงานเนี่ยก็เป็นเรื่องเดียวกันเราก็จะพูดถึงเรื่องของ เอ่อการผลิตพลังงานแล้วก็การใช้พลังงานการผลิตคือ supply การใช้ก็คือ
อืม
demand แต่นี้ไอ้ตัวคำว่า energy storage ในไอ้ถังน้ำเย็นตัวเนี้ยก็คือความเป็นจริงเนี่ยคือ energy storage
อ๋อ
มันก็คือตัวที่อยู่ระหว่าง supply กับ demand
อืม
นะครับ
อืม
เอ่อถ้าเทียบกับระบบโลจิสติกเนี่ยถังน้ำเย็นนี้ก็เหมือนจะเป็นคลังสินค้า เราเราจะเข้าใจดีว่า
อ๋อ
ในในกระบวนการผลิตแรงต่างเหล่านี้เนี่ย
อืม
จะเห็นว่าคลังสินค้าเนี่ยมันเป็น ปัจจัยเป็นหัวใจอย่างหนึ่งในระบบโลจิสติก
ครับอืม
นี่พูดถึงระบบทำความเย็นของเราเนี่ยที่เรียกว่า district cooling เนี่ย
อืม
ก็คือมีตัวผลิตความเย็น
อืม
ที่ตัว ซี ยู พี คือครับที่เราที่เราถ้ามีโอกาสวันหลังเนี่ยเราก็ไปเยี่ยม
ครับ
ซี ยู พี กัน
ใช่ครับอืม
ตัวนั้นนะเป็นตัวผลิตความเย็นให้กับโครงการ
อืม
The Forestias แล้วก็ส่งเข้าไปตามอาคารต่างๆอาคารต่างๆนี่คือส่วนที่เป็นที่เรียกว่า
อืม
demand ไอตัวที่เป็น cup นี่คือเรียกว่าเป็นตัวที่เป็นตัว supply ส่วนถังน้ำเย็นนี่เป็นตัวที่อยู่ระหว่าง
ครับ
ตัวผลิตความเย็นกับอาคารต่างๆที่เป็นผู้ใช้ความเย็น
อืม อืม
เหมือนกับเป็นคลังสินค้าทั้งหมดเนี่ยเรื่องระบบการใช้ความเย็นมันก็เป็นระบบโลจิสติกอย่างหนึ่ง
ครับอืม
ครับเพราะฉะนั้นตัวถังน้ำเย็นเนี่ยข้อที่หนึ่งก็คือ ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นคลังสินค้า
อืม
สินค้าในกรณีนี้ก็คือน้ำเย็นครับ
ครับอืมอ่า
อันนี้คือข้อที่หนึ่ง
ครับ
ครับ
หนึ่งใช่ครับอ่าความมหัศจรรย์ข้อที่สอง
ข้อที่สองนะครับ
ต่อไป
เอ่อ ในระบบพลังงานเนี่ยมันมีระบบการสำรองพลังงาน
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยไอตัวสำรองพลังงานเนี่ยที่เราคุ้นเคยกันก็คือแบตเตอรี่
อืม ครับใช่
นะครับเพราะฉะนั้นไอตัวถังน้ำเย็นตัวนี้ทำหน้าที่ เหมือนเป็นแบตเตอรี่สำรองในกรณีฉุกเฉิน
อ๋อ อ๋อเก็บได้
คือมันอาจจะมีเราต้องคิดในกรณี
เก็บไว้
worst case scenario อะไรจะเกิดขึ้นได้เนี่ย
เผื่อว่าเผื่อว่ามันเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้นมาอันนี้เข้าไปสำรองทันที
เหมือนเหมือนแบตเตอรี่สำรอง
อ่า
นะเราเราจะคุ้นเคยเราใช้แบตเตอรี่อยู่เรารู้ว่าแบตเตอรี่มีความสำคัญแค่ไหน
ใช่ ใช่ใช่
ถังน้ำเย็นเนี่ยทำหน้าที่
อืมหืม
สำรองน้ำเย็นในรูปแบบเหมือนกับเป็นแบตเตอรี่ฉุกเฉินครับอันนี้คือข้อที่สองครับ
ครับ อ่าครับอ่าต่อมา
ข้อที่สามนะครับ พอไอ้ถังน้ำไอ้ไอ้ถังพอเรามีถังสำรองน้ำเย็นเหมือนกับมีคลังสินค้าแล้ว
ครับ
ในเรื่องของการ เอ่อเรื่องของการผลิต เอ่อน้ำเย็นไอ้ตัวแพลนเนี่ยเครื่องจักรอุปกรณ์เนี่ย
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องใหญ่โต
ครับ
มหาศาลเพราะว่าสามารถจะค่อยๆผลิตแล้วเก็บไว้ในคลังสินค้าได้
อืม อืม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 
เอ่อเราทำแบบนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่ช่วยเรื่องของเอ่อเรื่องของสถานีไฟฟ้าครับคือ
ครับ
การที่เรามีถังสำรองน้ำเย็นทำให้เราสามารถลดขนาด
อืม
เครื่องผลิตน้ำเย็นลงไปได้เครื่องผลิตน้ำเย็นในกรณีนี้เราเรียกว่าเครื่อง chiller นะครับ
chiller ใช่ชิล
ในโครงการ The Forestias การที่เราทำแบบนี้ทำให้เราลดการติดตั้งเครื่องทำน้ำเย็นเนี้ย
อืม
ลงไปได้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าอืม
การที่เราสามารถจะ ลดเครื่อง เครื่องจักรลงไปได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ลดค่าซ่อมบำรุงด้วย
ครับ
ลดค่าก่อสร้างด้วย แล้วก็
อืม
ลดการใช้สารทำความเย็นเพราะเครื่องทำความเย็นที่ใช้สารทำความเย็นและสารทำความเย็นปกติเราต้องพยายามใช้ให้น้อยที่สุดเพราะสารทำความเย็นเป็นตัวที่ก่อให้เกิด
อืม
ผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
อืม
ดังนั้นข้อที่สามก็คือว่าถังน้ำเย็นเนี่ยจะมาทดแทน ตัวเครื่องจักรอย่างน้อย
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้สารทางความเย็นอันนี้คือข้อที่สามครับ
อืม ครับ ครับและข้อสี่ล่ะครับคุณเกียรชา
ครับข้อข้อสี่คือว่าเอ่อพอเราสามารถจะลดจำนวนพวกเครื่องจักรที่ผลิตน้ำเย็นพวกเครื่องจักรเนี่ยมันก็ ต้องมีอายุนะครับตามสภาพของพวกเครื่องทำน้ำเย็นเครื่องจักรทั่วไปนะครับ
ครับ อืมครับ
ต้องดูแลรักษาตลอดเวลานะครับ
อืมอืม
แต่ถังน้ำเย็นเนี่ยก็คือถังน้ำเย็นนะครับไม่ไม่ เรียกว่า no maintenance นะครับแล้วก็อายุอายุยืนยาวกับเครื่องจักรด้วยนะอันนี้ก็การที่ใช้การที่มีถังสำรองน้ำเย็นเนี่ยก็ทำให้ลดเรื่องของ
ไม่ อืม อืม
การซ่อมบำรุง
ครับอืมครับในข้อที่
ครับ นี่คือข้อที่สี่
ข้อที่สี่ข้อที่ห้า
ข้อข้อที่ห้าอันนี้เป็นเรื่องอนาคตนิดหนึ่งในเรื่องของ sustainability เนี่ยเป้าหมายในในในอนาคตเรายังไปถึงคำว่า
อื ม
net zero energy
เออใช่
หมายถึงคำว่า carbon neutral นะครับ
อืม อืม
คืออนาคตเนี่ยตอนตอนนี้เรายังต้องเอาไฟฟ้าเนี่ยกำลังไฟฟ้าเนี่ยใส่ไปเครื่องทำความเย็น
ครับ
นะครับไม่จะเครื่องแอร์แล้วแต่คนที่ใช้ไฟฟ้าทั้งนั้นเมื่อเราใช้ไฟฟ้าใช้พลังงานแล้วแต่เนี่ย
อืม อืมหืม
มันยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ยังจะมีผลกระทบ
อืมหืม
ทางด้านสิ่งแวดล้อมเรื่องการปลดปล่อยคาร์บอนอยู่ดี
อืม
ถ้าให้แบบไอแบบในอนาคตจริงๆเนี่ย
ครับ
การทำความเย็นนี้ต้อง ต้องเป็นการทำความเย็นโดยที่ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้า
โอ้ใช่ถูกต้อง
คือใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับคุณสุชัยครับ
อืม ครับอืม
คือเทคโนโลยีที่เรากำลังพัฒนาก้าวเข้าไปสู่ในอนาคตเพื่อไปสู่คำว่า net zero หรือ carbon neutral เนี่ย
อืม
ก็คือ solar cooling
ครับอืม
ทีนี้ solar cooling เนี่ยปกติเราได้พลังงานแสงอาทิตย์มาเนี่ยเรามาเก็บไว้ในแบตเตอรี่
ใช่
แต่ว่าแบตเตอรี่ก็ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งแล้วก็แบตเตอรี่ก็มีอายุนะครับ
ครับ อืมอืม
ในการที่เก็บพลังงานเนี่ย แบตเตอรี่เป็นวิธีหนึ่ง แต่การสำรองพลังงานจริงมันมีหลายวิธี
อืม
ในกรณีนี้เนี่ยการสำรองพลังงานเราสามารถสำรองโดยการเก็บ ในรูปแบบของน้ำเย็นคือในถังน้ำเย็นได้เพราะฉะนั้นถ้าเราได้พลังงานแสงอาทิตย์มาเราผลิตน้ำเย็นแล้วเราสามารถเก็บไว้ในถังน้ำเย็น
อืม
แล้วค่อยเอาเอาความเย็นจากถังน้ำเย็นเนี่ยค่อยๆเอาไปใช้เหมือนแบตเตอรี่ได้
อืมอืม
ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ได้เนี่ย เราก็สามารถ ใช้ความเย็นจากพลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากโรงไฟฟ้าอันนี้เรียกว่า
ใช่
solar cooling ในอนาคตถ้าเราบอกเราอยากจะ
ครับ อืมฮึ
ก่อสร้างอาคารที่เรียกว่า net zero energy
อืมฮึ
หรืออย่างน้อยคำว่า carbon neutral เนี่ย
ครับ
ก็ต้องใช้ไอ้วิธีการทำความเย็นที่เรียกว่า solar cooling ซึ่ง ไอ้ถังน้ำเย็นลักษณะนี้ครับเป็น solution หนึ่งสำหรับ
ครับ
ในกรณีที่เราจะทำงานที่เป็นลักษณะที่เรียกว่า solar cooling ครับคือคือโครงการ
อืม
Forestias เนี่ยจริงๆ เอ่อเราเรามีความตั้งใจว่าโครงการนี้ ไม่ยังยังต้องการจะเป็น education นะครับคุณ
ครับ
ชัยครับเป็นเป็นที่เรียนรู้สำหรับคนรุ่นใหม่
ครับ
เพื่อจะเรียนรู้วิธีการใหม่ๆเพื่อจะได้
อืมอืม อืม
solution เพื่อจะตอบโจทย์เรื่อง sustainability เพื่อแก้ปัญหาเรื่อง
ครับ
climate change อะไรของที่เรามีปัญหาอยู่เนี่ยซึ่งอันนี้ก็ถือว่าระบบที่ Forestias District Cooling ครับถังน้ำเย็นอะไรต่างๆเหล่านี้ถือเป็น demonstration
ถูกต้อง
ในเชิง education คือคือถ้าไม่ถ้าถ้าถ้านักศึกษาไม่ว่าจะสายวิศวกรรมหรือสาขาอะไรแล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ไม่เห็นของจริงไม่เห็นภาพต่างๆเหล่านี้อาจจะไม่เข้าใจว่า เออเราการที่เราจะทำเรื่องของพัฒนาโครงการไปสู่ที่เรียกว่า
อืม
net zero energy เพื่อจะลดปัญหาต่างๆเหล่านี้มันจะทำยังไงที่ Forestias อย่างน้อยทั้งหมดเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่จะ demonstrate ให้คนที่สนใจศึกษาในแนวทางนี้สามารถมาดูของจริงของที่ใช้งานจริงได้ครับ
อืม อืม ได้เลยครับเพราะว่ามันหมายความว่าถ้ามีตัวอย่างจริงแล้วเนี่ยมันจะมีความมั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ทฤษฎีแล้วนะ มันไม่ใช่แค่ความฝันแล้วนะมันทำจริงได้
ครับ ฮะ ฮะแล้วถ้าพูดถึงคำว่า
แต่แน่นอน
solar cooling เนี่ยหมายความว่าถ้าคุณย่อสเกลมาแล้วสเกลมันเหมาะสมเนี่ย
อืม
ไอ
อืม
ไอไอรูปแบบเดียวกันเนี่ยคุณสามารถจะไป ประยุกต์ให้เป็นลักษณะที่เป็น solar cooling ได้
ถูกต้องถูกต้องเลยครับทีนี้มีคำถามว่าคุ้มค่าอย่างไงสำหรับผู้ที่อาศัยอยู่ในโครงการเทียบกับไฟฟ้าปกติช่วยประหยัดมากน้อยแค่ไหนตรงนี้ต้องมีคำถามแน่ใช่ไหม
ครับ ครับ
อืม
อ่าครับคือทั้งหมดเนี่ยคุณชัยอาจจะสงสัยว่า
อืม
โอ้โหระบบมันเป็นวิศวกรรมชั้นสูง
ใช่
ใช้อุปกรณ์ Smart System เรามีอุโมงค์ราคาแพงเรามีถังน้ำเย็นซึ่ง
อืม อืม
ดูดูอุโมงค์นี่เส้นผ่านศูนย์กลางยี่สิบเมตรสูงสามสิบหกเมตรนะครับเป็นถังที่เรียกไปดูของจริงนี้แบบมหัศจรรย์มาก
ใช่ ใช่
ทั้งหมดเนี่ย
อืม
ลงทุนขนาดนี้
อืม
ก็จะสงสัยว่าเอ๊ะลงทุนไปอย่างนี้แน่นอนการลงทุนทุกอย่างมันจะต้องเอ่อก็เรียกว่ามี return on investment ถูกไหมครับ
คุ้มค่ามันต้อง
อันนี้มันจะไปเป็นภาระกับ ผู้ใช้ไหมมันจะทำให้มันจะทำให้
เออแน่นอน อืม
การใช้แอร์ในโครงการ The Forestias เนี่ยมัน มันมันแพงขึ้นไหม
แพง แพงขึ้นค่าใช้จ่ายสูงขึ้น
คือคือมันต้องไม่แพงขึ้นนะมันไม่แพงขึ้นจริงๆเราเราประมาณว่า
อ่า
ในเรื่องของค่าพลังงานเทียบกับ split type นะครับ
อืม ครับ
ระบบที่ที่ที่เราออกแบบแล้วก็ทั้งหมดเนี่ย
อืม
เราตั้งราคาที่จะในค่าพลังงาน
อืม
ถึงถึงถึงลูกค้าเนี่ย
อืม
ถูกลงครับ
ถูกลงอ่า
ครับถูกลงบ้างอ่ะอาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นแต่ก็ถูกถูกลงแล้วก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้
ถูกลงก็สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์โอ้ก็ก็ถูกลงเยอะ
นะครับ ห้าห้าครับห้าห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับคุณสุทธิชัยครับ
ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์แน่นอนไม่แพงขึ้นก็ถือว่าดีแล้วเพราะว่ามันทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นไง
ครับครับก็เพราะฉะนั้นไอไอ ถังน้ำเย็นเนี่ยมันมันช่วยบริหารจัดการพลังงานโลจิสติกส์อย่างที่เรียนให้ทราบ
อืม ครับ
แล้วก็มันผลิตน้ำเย็นกลับไปเก็บในถังในช่วงที่ค่าไฟฟ้าถูกด้วยคือไฟฟ้าเนี่ยมันมี
เออ
on peak กับ off peak
ใช่
เพราะฉะนั้นไอช่วง off peak นี่ค่าไฟฟ้ามันถูกกับช่วง on peak เยอะ แล้วก็เราก็ผลิตไฟฟ้าแล้วก็ผลิตน้ำเย็นในช่วงที่เรียกว่า
อืม
off peak ด้วยอันนี้ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ค่าค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานถึงมือผู้ใช้เนี่ยเอ่อเอ่อไม่แพงขึ้นแล้วก็ถูกลงเล็กน้อยครับ
อืม อืม ใช่ครับถ้าอย่างนั้นต้องถามว่าแล้วในต่างประเทศมีใครเขาใช้ทำกันอย่างนี้ตัวอย่างที่เห็นของจริงบ้างหรือยัง
จริงๆมีอยู่ทุกประเทศนะครับแล้วก็ประเทศที่พัฒนาโครงการ
เหรอ
ใหม่ๆที่เห็นว่าเชิง sustainability ที่ออกมาเนี่ย ทุกโครงการครับเรียนได้เลยว่าทุกโครงการนี้เป็นระบบนี้หมดเลยครับ
อืม อืม แล้วของเราดูเหมือนจะช้ากว่าคนอื่นสิถ้าอย่างนั้น
ก็ก็ถ้าจะบอกว่าช้ากว่าก็ถ้าคือแต่อย่างนี้ครับ
ครับ
คือจริงๆประเทศที่เขา อยู่ในฐานะที่จะพัฒนาโครงการที่เป็น sustainability ที่เป็นโครงการขนาดใหญ่ในโลกนี้จริงแล้วไม่ได้มีมาก คือคุณคุณจะเห็นในในยุโรปก็ไม่ค่อยได้มีมากเพราะว่าเขาเขาเขาอิ่มตัวแล้วว่างั้นเถอะงั้นในประเทศแถบแถบแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองก็ก็ค่อนข้างจะอิ่มตัวแต่ญี่ปุ่นก็มีใช้ระบบนี้มานานแล้วนะครับ
ใช่ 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 อืมอืม
ประเทศที่ที่ก็ก็ก็พัฒนาโครงการใหม่ๆในโดยใช้ลักษณะระบบทำนองเดียวกันนี้ก็คือสิงคโปร์เนี่ยที่บางทีผมพูดให้ฟังเนี่ย
อ่า ครับ
ก็ก็เป็นแนวนี้เหมือนกันแต่ว่าโครงการก่อนหน้านี้ผมผมคิดว่าอนาคตเนี่ยโครงการของสิงคโปร์ก็คงจะพัฒนามาในแนวแบบเดียวกับ
อืม
Forestias เนี่ยแหละแต่โครงการที่ก่อนหน้านี้ที่เขาพัฒนามาเนี่ยเขาเขาเขายังไม่ได้ให้บริการถึงอาคารประเภทที่เป็น
ใช่
residential อย่างที่คราวที่แล้วผมเรียนให้ฟังว่า
ครับ
residential เนี่ยในเรื่องของการคุ้มค่าการลงทุนเนี่ยก็ก็ค่อนข้างจะท้าทายหน่อยเพราะว่าเพราะว่าในเชิงของ
ใช่
load
อืมอืม
density ในเรื่องของผู้อยู่อาศัยพวกนี้มันสู้พวกไอโครงการประเภทที่เป็น
อืม
commercial ไม่ได้
ใช่
ครับสิงคโปร์ก็เลยก่อนหน้านี้โครงการเขาก็ไม่ได้ทำพวก residential ก็ทำเฉพาะพวกเป็น mixed use พวก commercial ครับ
อืมครับครับ แน่นอนสิงคโปร์นี่เขาเป็นเกาะนะเขาจะไม่มีโอกาสที่ทำโครงการใหญ่ขนาดนี้ที่จะกินที่ขนาดนี้ <laughs> ไม่มีทางคุ้มเลยใช่ไหม
นั้นก็เลยเรียนบอกว่าตอนนี้เราเราเรา advance กับสิงคโปร์คือโครงการ Forestias advance กับโครงการในสิงคโปร์ที่มีอยู่ตอนนี้ครับ
อ๋อนี่ตรงนี้ที่ผมคิดว่าสำคัญว่าเราต้องเป็นผู้นำในด้านนี้ แล้วก็ที่ผ่านๆมาเราก็จะทำเฉพาะที่ตามหลังเขาแล้วเราก็นึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วยังไงเราสู้เขาไม่ได้แต่ความจริงเรามีความสามารถมาอยู่ที่เจ้าของโครงการจะกล้าแล้วก็จะคิดมีวิสัยทัศน์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็สามารถ
ครับ ครับ โครงการ Forestias
ใช่ไหม
เลย advance เลยสิงคโปร์ครับคุณสุทธิชัยครับ
นั่นนั่นแหละอันนี้นี่สำคัญมากเป็นเรื่องการปักธงเลยนะปักธงชาติไทยเลยนะครับเรื่องนี้
อ่าอ่า
ทีนี้ถ้าเราดูมองในภาพรวมเนี่ยถ้าสามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้ ลดการสร้างโรงไฟฟ้าได้จริงนะครับ
อ่า
ก็อนาคตมองไปเนี่ยมันก็จะใช้ในชุมชนต่างๆทั่วประเทศได้สิครับ
ได้ครับคือคือเราเราเราจะพอเราอันอันที่หนึ่งเนี่ยเราต้องทำให้คนมีความเข้าใจก่อน
อ่าใช่
คือ ที่เราคุยกันมายาวๆเนี่ยเพราะว่าเรียกว่าคนไทยยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับ
อืม
เรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าต่อไปเนี่ยผมก็คิดว่า
ครับ อืม
โครงการ Forestias พอนำร่องมาแล้วอย่างที่ผมเรียนให้ทราบผมก็เห็นนะครับโครงการอื่นๆที่ประกาศตัวมาหลังจากนี้เป็นโครงการพวก Mixed Use เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ผู้ลงทุนรายไหนรายใหญ่ที่เรารู้จักกันดีมีชื่อเสียงเนี่ยทุกโครงการมาแนวนี้หมดแล้วครับ
ครับ อืม
ผมเรียนคุณสุชัยด้วยครับคือ
อืม
คุณสุชัยได้ได้ยินคำว่า Smart City ใช่ไหมครับโครงการเมืองอัจฉริยะ
ใช่แน่นอน ใช่
ของของของภาครัฐนะครับจริงๆผมก็เป็นเป็นผู้ทรงคุณวุฒิคนหนึ่งที่อยู่ในคณะกรรมการขับเคลื่อน โครงการเมืองอัจฉริยะที่ Smart City ของ ของภาครัฐเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
เอ่อ ข้อกำหนดของ Smart City อย่างหนึ่งก็คือเป็นข้อกำหนดในลักษณะคือคือความเป็นจริง Forestias เนี่ยถือเป็นต้นแบบของเมืองอัจฉริยะก็ว่าได้ด้วยนะครับเพราะว่าข้อกำหนด criteria ต่างๆของเมืองอัจฉริยะ Smart City เนี่ยของ The Forestias เนี่ยสอดคล้องกับข้อกำหนดของ Smart City ที่บอกว่าถ้าคุณจะเป็น Smart City คุณก็จะต้องมีระบบ District Cooling ในลักษณะนี้ครับครับ
และแน่นอนครับการลงทุนมันก็จะสูงขึ้น การลงทุนที่สูงขึ้นนั้นมันจะทำให้มันไม่เกิดไหมเพราะว่าถ้าเราไม่ถ้าเราคิดแค่ตัวเลขการลงทุนแต่ถ้าเราไม่มองอนาคตว่าท้ายที่สุดมันจะถูกลงแต่ว่ามันต้องผ่านขั้นตอนตรงนี้ที่ยากใช่ไหมครับที่ต้องพิสูจน์ทดลองก่อนตอนแรกๆมันก็จะแพงกว่าปกติตรงนี้จะทำวิธียังไง
คือคือ ครับคือที่สำคัญคือจริงๆก็ต้องขับเคลื่อนโดยผู้ซื้อด้วยนะครับ
อืม
คือคือเราหวังว่าหวังว่าวันนี้ generation ในวันนี้แล้วก็สิ่งต่างๆทางด้านเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในโลกคนจะตระหนัก ว่าเราจะเราเราจะทำใช้ทรัพยากรของโลกเราจะทำอะไรแบบตามใจเพื่อเพื่อเอาใจมนุษย์อย่างเดียวไม่ได้
ครับ
เราต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องสภาพแวดล้อมของโลกด้วยมันต้องเดินขนานคู่กันไปด้วยกันเราหวังว่าคนเนี่ยจะมี จะจะเข้าใจตระหนักในเรื่องนี้
ครับ
เรายอมรับ
อืม
ยอมรับโครงการลักษณะที่ที่เป็นแบบนี้อาจอาจจะต้องแบบ รู้สึกว่ามันอาจจะแบบเป็นโครงการที่อาจจะแบบเอ่อ
อืม
เอ่อสูงขึ้นไปนิดหนึ่งแต่ไม่มากนักอยู่ในเกณฑ์ที่
ครับ
affordable แต่
อืม
เอ่อโดยรวมเนี่ยเราต้องถือว่าผลที่คำว่าคุ้มค่าเนี่ย
ครับ
ก็ต้องคุ้มค่าในในหลายๆ aspect ใช่ไหมครับคือต้องต้องคุ้มค่าทั้งทางด้านเรื่องของเศรษฐศาสตร์ที่เราเราก็น่าจะต้องพยายามให้คุ้มค่าทางด้านเชิงเศรษฐศาสตร์หมายว่าคุณจ่ายค่าพลังงานก็ต้องไม่แพงขึ้นแหละนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็คือคุณได้เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ใช่ ใช่
ในเรื่องของสังคมคุณได้คุณได้สภาพแวดล้อมที่มันเย็นขึ้น
อืม อืมใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย คำว่า sustainability เราทำเพื่ออะไรทำเพื่ออนาคตทำเพื่อลูกหลานเราด้วยถ้าเรามี mindset ลักษณะนี้เนี่ยก็คิดว่าการพัฒนาโครงการในลักษณะนี้ก็จะเป็นไปได้ครับคุณสุทธิชัยครับ
ได้เลยครับใช่ครับผมเคยคุยกับ <coughs> คุณเกชาหลายหลายรอบแต่ว่าต้องถามอีกครั้งหนึ่งว่าการที่มามีส่วนในการสร้างสิ่งใหม่ๆในโครงการนี้เนี่ยสำหรับความเป็นมืออาชีพในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ทำมามากมายหลายโครงการเนี่ยพอมาเจอโครงการอย่างนี้ที่มันท้าทายแต่มัน เฮ้ยเป็นสิ่งที่เราฝันอยากจะทำมาตั้งนาน
ครับครับ
ตัว ตัวคุณเกชาเองรู้สึกยังไง
ก็ คือคือมันเป็นความฝันผมมาโดยตลอดทั้งชีวิตนะครับ
เออใช่ไหมอืม
ครับครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโครงการ Forestias เนี่ย ก็เป็นโอกาสที่เราทำให้โครงการเพื่อให้คน ได้เห็นจริงมันไม่ใช่เชิงทฤษฎี
อืม
แล้วพัฒนาโครงการมาได้ในขณะนี้ แล้วโครงการก็ประสบความสำเร็จนะครับ
ครับ
คือได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีนะครับ
อืม
แล้วการก่อสร้างนี่ก็ใกล้ใกล้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับอาคารครับเนี่ยเดี๋ยวสักกลางปีเนี่ยคุณสุชัยไปเราก็เริ่มติดตั้งเครื่องจักรละถาวันนี้ไป
อืมอืม ผมอ้ยากไปดูเองอย่าไปอย่าไปเคาะเองอย่าไปพิสูจน์เอง
อ่ะแล้วก็เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผม ให้ให้ดูภาพ ให้ดูภาพเอ่อถังน้ำเย็นน่ะ
อืม อ่า
คือผมเพิ่งไปเยี่ยมมาเมื่อสองวันนี้นะครับ
อืม
เอ่อก็เรียกว่า เวลาไปดู physical กายภาพ
ใช่ใช่
ดูการก่อสร้างอะไรจริงเนี่ย เอ่อจริงๆในเชิงวิศวกรรมถือถือว่าเป็นการงานวิศวกรรมที่ที่มหัศจรรย์งานหนึ่งเลยนะครับ
เออใช้ก็ใช้คำว่ามหัศจรรย์เอ่อหลายครั้งคำว่ามหัศจรรย์ในที่นี้สำหรับ คุณเกชาถ้าอธิบายให้ชาวบ้านฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคือมันมหัศจรรย์ยังไงอ่ะ
ครับครับก็ถ้าสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่าถังตัวนี้ทำหน้าที่เป็น แบตเตอรี่เป็นไอจัดการเกี่ยวเรื่องโลจิสติกทางด้านเรื่องพลังงานนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นระบบฉุกเฉินคุณสามารถเราสามารถทำความเย็นจ่ายเรียกว่าถ้าไฟฟ้าดับคุณยังมีความเย็นใช้
อืม อืม ครับอืม
เราเตรียมที่เราเตรียมว่าแม้กระทั่งห้องนอนเนี่ยถ้าไฟฟ้าดับคุณยังเปิดแอร์ได้อย่างนี้มหัศจรรย์ไหมครับนะฮะ
อืม เออ
แล้วก็เราเราเราลดการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกปลดปล่อยคาร์บอนจากการลดการใช้สารทำความเย็นจากการลดการการทำการประหยัดพลังงานเนี่ย
อืม เออ
เทียบเป็นปริมาณการปลดปล่อยคาร์บอนหลายหมื่นตันต่อปี เฉพาะสารทำความเย็นนี่เราลดเราลด
อืม
สารทำความเย็นเทียบเท่ากับการปลดปล่อยคาร์บอนนี่เรียกว่า
อืม
สามหมื่น ตันเลยนะครับอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งมหัศจรรย์มากเป็นตัวถ้าเป็นตัวเลขเชิงสิ่งแวดล้อมนี่นี่เป็นเลขแบบมหัศจรรย์มากนะครับ
ว้าว ว้าว อืม อืมอืม
ข้อที่สี่เอ่อเรื่องของการซ่อมบำรุงระบบแอร์ระบบการทำความเย็นนี่มันเป็นเรื่องที่บางทีคนก็แบบเป็นภาระเหลือเกินอันนี้ก็ลดไปได้อย่างน้อย
อืม อืม
สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มหาศาลเลย
อื
นะครับ
มอืมอืม
เป็นตัวนำร่องไปสู่อนาคตที่เรียกว่า Net Zero ในทิศทางที่เกี่ยวกับที่เรียกว่า Solar Cooling นะครับ
อืมอืม
สำหรับพวกวิศวกรนะครับสำหรับนักศึกษาเนี่ยความจริงนี่เป็นครั้งแรกที่จะมี เทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมในเชิงนี้อันนี้เรียกว่า Thermal Energy Storage
ใช่
มีในถังเนี่ยวิธีการออกแบบทางด้านวิศวกรรมในถังเนี่ย มีเรียกว่าเป็นการ display วิชาการในเรื่อง temperature stratification การแบ่งชั้นอุณหภูมิของน้ำคือคือภายในถังนี่ไม่ใช่อยู่ๆคุณเอา
อืม
ถังน้ำเย็นแล้วใส่เข้าไปในถังแล้วปั๊มออกมาใช้ไหมไม่ใช่แค่ถังน้ำเย็นถังน้ำธรรมดาแล้ว
ไม่ไม่ใช่น้ำเย็น
ข้างในอุณหภูมิน้ำเนี่ยมันจะแบ่งเป็นอุณหภูมิเป็นชั้นๆตั้งแต่ข้างล่างห้าองศา
โอ้ อ๋อ
ข้างบนนี่สิบสี่องศาในถังเดียวกันนะครับข้างล่างห้าข้างบนสิบสี่แล้วมันแบ่งเป็น
อ๋อ
layer layer เนี่ยขึ้นไป
อืมอืม
แล้วมันก็เป็นเป็นโนว์ฮาวในลักษณะที่ว่าทำยังไง
ครับ
ให้ชั้นของอุณหภูมิเนี่ยมันแยกเป็นชั้นๆแล้วไม่ปนกัน
ไม่ปนกัน
ว่าน้ำเราใช้เสร็จแล้วร้อนกลับมาสิบสี่เนี่ยอยู่ที่บนหัวถัง
ครับ
แล้วมันจะเคลื่อนจากข้างบนหัวถังลงมาที่ก้นถังซึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งจะเย็นห้าองศาซีเนี่ย
อืมอืม
ทำไงแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเอาส่วนของน้ำ layer ที่ที่เราต้องการคือห้าองศาซีเนี่ยไปใช้โดยโดยที่ไม่ปะปนไอ้สิบสี่องศาซีอันนี้เอ่ออันนี้เป็นเป็นเรื่องของเขาเรียก
อ๋อ
temperature stratification แล้วก็เอ่อจะเป็นอะไรที่น่าสนใจน่าศึกษาสำหรับพวกวิศวกรหรือพวกนักศึกษาครับ
อืม อืมถูกต้องเลยเป็นประโยชน์ทั้งผู้มาอยู่อาศัยประโยชน์ทั้งสำหรับการสร้างสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมและเป็นตัวอย่างเป็น
ครับ
จุดศูนย์เรียนรู้สำหรับนักศึกษาผู้ที่ต้องการที่จะเข้าสู่อีกขั้นหนึ่งของนวัตกรรมทางด้านนี้อืม
ครับเอออีกอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเรียนนะครับก็คือว่า
ครับ
เอ่อเนื่องจากมันเป็นถังลักษณะนี้ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ
อืม
เราก็เราก็ต้องยอมรับนะครับในเรื่องของโน้ตฮาวที่แบบนี้ที่มันเฉพาะทางแบบนี้
ครับ
เราต้องใช้ expert ครับ นั้นลำลำพังตัวผมเองไม่ใช่ว่าจะไปรู้หมดซะทุกเรื่องถูกไหมครับ
ครับ
แต่ว่าจริงๆจริงๆมันไม่จำเป็นที่เราต้องรู้ทุกเรื่องหรอก
ถูกต้อง
แต่เรารู้ว่า expert เรื่องนี้เก่งที่สุดในโลกอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็เลือกเอามาใช้
อืม ใช่
ในกรณีนี้เราใช้ expert ระดับหนึ่งของโลกมาถึงสองรายเลยนะครับเพื่อมาช่วยทำถังใบนี้นะครับ
ว่า อืม
นั่นก็จะเรียกว่าไม่ใช่ถังน้ำธรรมดาคือคือคนคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องสเปคของถังใบนี้
อืม
เราใช้บริษัทอเมริกันที่ชื่อว่า Cool Solution อยู่อิลลินอยส์นะครับ
อ๋อเดี๋ยวเลยเนาะ
ส่วนส่วนคนที่สร้างถังเนี่ยชื่อบริษัท Araner นะครับ Araner นี่เขาเป็นเจ้าที่ทำถังเป็นอันดับหนึ่งของโครงการในภาคตะวันออกกลางก็คือโครงการใน ยู เอ อี ในซาอุดิอาระเบียที่ที่เป็นลักษณะเมืองใหม่ที่เราเห็นว่ามีชื่อเสียงกันต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีระบบทำนองนี้แล้วก็มีถังน้ำเย็นแบบนี้ก็บริษัทที่สร้างถังอันนี้คือบริษัทที่ชื่อว่า
อืม อืม
Araner เนี่ยนะครับงั้นเราเอาแบบ top ที่หนึ่งของโลก
อืม
มาใช้ในการสร้างถังใบนี้ครับอาจารย์ไหมครับมันมันก็ไม่ใช่ถังธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดา
มันมันต้องมีอะไรล่ะเราถึงต้องเอาเบอร์เอาเบอร์หนึ่งขนาดในโลกเนี่ยมาทำไอ้ถังใบนี้ครับ
ใช่ผมได้คุยกับเบอร์หนึ่งที่ปรึกษาด้านต่างๆของโครงการนี้ตั้งแต่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญด้านที่อังกฤษ ที่แคนาดาต่างๆนานาและรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญสุดยอดในประเทศไทยอย่างเช่นคุณเกชาธีระโกเมนเป็นต้นครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณเกชาวันนี้ที่มาคุยเรื่องที่น่าสนใจที่สนุกแล้วก็ที่ผมเชื่อว่า มันให้แรงบันดาลใจกับคนไทยเราว่ามาถึงจุดหนึ่งเราต้องทำทุกอย่างที่ได้มาตรฐานสากลจริงๆโดยเฉพาะโครงการที่อยู่อาศัยที่ไม่ใช่เพียงที่อยู่อาศัยแต่ว่ามันคือคุณภาพชีวิตในยุคที่ความสุขนี่มากับนวัตกรรมจริงๆครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณเกชาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิชัยครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด สามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast Anywhere Anytime Any device.